สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับตูนที่โครงการสิรัญญาวอมมี่ถนนใหญ่นะคะ ตอนนี้นะคะตูนก็อยู่หน้าวิลล่า2ชั้นของเรานะคะ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้มีการมาลงสวนนะคะ แล้วก็เราจะพามาดูความคืบหน้าแล้วก็ความเขียวร่มรื่นนะคะ ที่ลงไปได้สักพักแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงไปชมกันค่ะ สำหรับเข้ามาบริเวณแรกนะคะเราก็ลงหญ้าให้ทั้งหมดนะคะ บริเวณหน้าบ้านและข้างบ้านนะคะ แล้วก็เพิ่มความ p r i v a t นะคะ แล้วก็ ด้วยไทรเกาหลีนะคะ บริเวณโดยรอบ ซึ่งจริงๆนะคะ พื้นที่ด้านข้างตรงนั้นเนี่ยจะยังเหลือพื้นที่อยู่ แต่ว่าเราก็ลงไทรเกาหลีเนี่ยเพื่อ แบ่งสัดส่วนนะคะ ให้เป็นสวนเพียงเท่านี้ ตรงนี้นะคะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะ ต่อเติมนะคะเป็นบ้านนะคะ หรือว่าจะทำเป็นการ์ดเฮาส์หรือว่าจะทำเป็น โฮมออฟฟิศนะคะก็ยังสามารถทำได้เลยค่ะ บริเวณด้านหลังนะคะ เราก็ลงเป็นต้นแคนา2ต้นนะคะเพื่อเพิ่มนะคะ ความร่มรื่นให้กับตัวบ้านนะคะ และด้านหลังนะคะ เราก็ติดตั้งระแนงนะคะ เพิ่มความ p r i v a t นะคะ ให้กับตัวบ้านด้วย ด้านหลังก็มีการลงหญ้าลงไทรให้เช่นกันค่ะ สังเกตเลยนะคะ ว่าพื้นที่ของเราเนี่ยจะกว้างมากๆและหลังจากที่เราลงสวนไปแล้วเนี่ยก็จะสังเกตเลยได้ว่ามีความร่มรื่นนะคะ แล้วก็เนี่ยลมเนี่ยพัดผ่านอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันนะคะ ว่าหลังจากที่เราตกแต่งด้านนอกแล้วเนี่ยด้านในเนี่ยจะมีลมเข้าพัดผ่านและน่าอยู่มากยิ่งขึ้นยังไง สำหรับก่อนที่จะเข้าไปนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่บริเวณโรงจอดรถนะคะ สามารถจะจอดรถได้ 2-3 คันเลยค่ะ กว้างมากๆนะคะ แล้วก็มีหลังคาโรงจอดรถไว้ให้แล้วด้วยกันแดดกันฝนได้เลยค่ะ สำหรับบริเวณห้องโถงนี้นะคะ ก็จะมีขนาดที่กว้างมากๆนะคะ เราสามารถแบ่งทำเป็นโซน living dining ได้เลยนะคะแล้วสังเกตเลยว่าเรามีการออกแบบกระจกช่องเปิดเนี่ยให้ทั้งด้านหน้าด้านข้างนะคะ ก็จะสามารถ เปิดรับแสงและลมธรรมชาติได้ตลอดทั้งวันเลยค่ะ บริเวณด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ pantry นะคะ ที่เราทำไว้ให้เล็กๆนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ตัว L นะคะ ก็จะประกอบด้วยซิงค์ล้างจานนะคะ แล้วก็ ชั้นเก็บของต่างๆนะคะ แล้วก็ service ช่องใต้ service ด้านล่างด้วยนะคะ ตรงนี้ก็มีกระจกให้เช่นเดียวกันค่ะ ไปชมด้านบนกันต่อเลยค่ะ ก่อนที่จะขึ้นไปนะคะ บริเวณนี้นะคะจะเป็นในส่วนของห้องน้ำโซนกลางบ้านนะคะ สามารถรองรับในส่วนของแขกนะคะ หรือว่าการใช้งานในส่วนของชั้นล่างได้เลยค่ะ สำหรับบันไดของเรานะคะ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างเลย สามารถที่จะยืดขึ้น หรือว่าเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์เนี่ยได้สะดวกสบายเลยค่ะ และสำหรับบันไดของเรานะคะ ก็จะ top ด้วยไม้จริงให้ด้วยนะคะ แล้วก็ออกแบบกระจกช่องเปิดแนวสูงไว้ให้นะคะทำให้ตรงนี้เนี่ยดูโล่งและสูงมากๆ อาจจะตกแต่งเป็นกระจกนะคะ เป็นก่อนที่เราจะออกจากบ้านบริเวณตรงนี้ก็ยังสามารถทำได้เลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันนะคะ3ห้องนอน 4 ห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องนอนเล็กทางด้านหลังบ้านกันก่อนเลย เข้ามาแล้วห้องนอนนี้ก็ไม่ได้เล็กเหมือนกับชื่อนะคะ ก็มีขนาดที่กว้างมากๆ สามารถที่จะแบ่งทำเป็นวางเป็นเตียง ตู้เสื้อผ้าชั้นเก็บของได้เลย และที่สำคัญนะคะ ห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ ติดตั้งสุขภัณฑ์ให้ครบตรงตามมาตรฐานหมดแล้วค่ะ ถัดไปนะคะจะเป็นในส่วนของห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะคะ ก็มีขนาดเท่าๆกันเลยนะคะ ไม่ได้เล็กค่ะ แล้วก็ แบ่งสัดส่วนไว้เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ติดอุปกรณ์ต่างๆ ไว้ให้ครบหมดแล้ว แล้วก็มีห้องน้ำในตัวเช่นกันค่ะ และนี่ค่ะไฮไลท์ของเราเลยห้องนอน master bedroom นะคะ ซึ่งมีขนาดที่กว้างมากๆเลยค่ะ นี่ทางด้านนี้นะคะเราก็จะอาจจะทำเป็นโซนพักผ่อนนะคะ เพราะเวนตรงนี้เราก็ออกแบบให้เป็นในส่วนของติดตั้งทีวีนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นหัวเตียงของเรานะคะแล้วก็มีกระจกให้ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็สามารถที่จะแบ่งทำเป็น walk-in closet ได้เลย เพราะมีขนาดที่กว้างมากๆ ความพิเศษของห้องนอน master นะคะ ก็คือมีระเบียงหน้าบ้านนะคะนี่เลย สามารถที่จะเปิดไปรับบรรยากาศนะคะ ตอนเช้าตอนเย็นได้เลยร่มรื่นมากๆเลยค่ะ และสำหรับห้องนี้นะคะก็จะมีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราทำเป็น walk-in closet เนี่ยก็จะเชื่อมต่อกับห้องน้ำในตัวของเราได้เลย ซึ่งห้องน้ำของเรานะคะ ก็กว้างมากๆเลยค่ะ ติดตั้งกระจก2บานใหญ่ให้นะคะ แล้วก็แบ่งโซนแห้งโซนเปียกเนี่ยชัดเจนเลยด้วยกระจก temper ติดในส่วนของ shower นะคะ เป็นแบบว่าทั้งแบบอาบแล้วก็แบบสระอย่างนี้ให้เลยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็พาชมครบทุกห้องทุกมุมแล้วนะคะสำหรับยูนิตที่ 64 ของเรา ใครที่สนใจบ้านเดี่ยวหลังใหญ่ใจกลางเมืองบ้าน Grand warmi ของเราเนี่ยเหลือเพียง 2 ยูนิตสุดท้ายแล้วค่ะ สามารถเข้าชมได้ที่โครงการสิรัญญาวอมมี่ถนนใหญ่ทุกวันตั้งแต่เวลา 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่งค่ะสำหรับวันนี้ตุนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ